สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง คลิป random นี้มาในหัวข้อ ใครที่รู้ตัวแล้วว่าขาดคุณไม่ได้ ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ ช่วยบอกด้วยเถอะค่ะ เช็ค Energy พลังงานตัวตนของคุณค่ะ Three of Pentacles Knight of Wands King of Pentacles Strength Three of Swords Five of Pentacles Page of Swords The Hierophant Judgment The Magician ใต้ไพ่เป็น Page of Cups พลังงานตัวตนของคุณมีความเป็นราศีสิงห์ ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์คนที่เกิดเดือนสิงหาคม ชาวธาตุดินราศีมังกร พฤษภกันย์ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ซึ่งสามารถจะเป็นได้ทั้งสี่ธาตุ ราศีที่ค่อนข้างจะโดดเด่นก็คือชาวราศีสิงห์ คุณอาจจะมีสภาวะของความเป็นผู้นำ หรือเป็น energy ของคนที่ดุดัน เข้มแข็ง ยอมหักไม่ยอมงอ ไม่ชอบเอาเปรียบใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบ มีคำพูดที่ตรงไปตรงมา มีคำพูดที่ค่อนข้างจะเด็ดขาด เมื่อตัดสินใจทำอะไรลงไปแล้ว คุณก็จะทำตามที่คุณได้พูดเอาไว้ มองว่าตอนนี้คุณน่าจะประสบความสำเร็จ ในเรื่องของเงิน เงินทอง โชคลาภทางการเงินและการงาน พลังงานของคุณณตอนนี้ คือคนที่มุ่งหาความสงบ มุ่งหาความสำเร็จให้กับตัวเอง คุณมีพลังงานของ Hierophant คุณอาจจะเข้าไปนับถือข้องเกี่ยวกับศาสนา วัฒนธรรมขนบประเพ ขนบประเพณี ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ค่อนข้างจะแตกต่างไปจากคุณ หรือคุณอาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับศาสนา ลัทธิบางอย่าง หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบไปทางเรื่องของการมูเตลู การดูดวง การทำบุญ หรือคุณอาจจะชอบปฏิบัติในด้านของการทำสมาธิ พลังงานตัวตนของคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนเก่ง ซึ่งมองว่าเป็นคนเก่งมาก เพราะคุณมีไพ่ Judgment และไพ่ Magician คุณเป็นคนที่มีญาณหยั่งรู้ มีความลึกลับ มีเซนส์สัมผัสบางอย่าง เป็นคนที่มักจะคาดการสถานการณ์ล่วงหน้าได้ถูกต้อง เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ มีเซนส์บางอย่าง สามารถจะสัมผัสสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต คุณมักจะคิดมองการไปในเรื่องต่างๆแล้วไม่ผิดพลาด อ่านมองเห็นพลังงานเก่าๆ ถ้าจะถามในเรื่องของความรัก คุณเคยอกหักเสียใจและผิดหวัง จากความรักที่คุณมีให้คนคนหนึ่งอย่างมากมายล้นเหลือ เป็นความรักที่คุณคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ คุณจึงใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับคนคนนี้ ซึ่งมองว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณตั้งดาบให้กับเขาคนนี้ รู้สึกว่าคุณไม่ไว้วางใจเขาคนนี้อีกแล้ว คุณอาจจะไปจับโป๊ะ จับสิ่งที่มันผิดสังเกต หรือคุณอาจจะรู้เรื่องราวบางอย่างกับเขาคนนี้ คุณจึงรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะพูดคุย คุณไม่อยากจะเจรจาติดต่อสื่อสารกับเขาคนนี้ ทั้งที่คุณก็มีความเจ็บปวด มีความเสียใจ มีความคิดถึงให้กับเขาคนนี้ มองว่าเป็นคนที่อยู่ในอดีตของคุณ ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานการเงิน มองว่าคุณอยู่ในสถานะที่มั่นคงแข็งแกร่ง มีเงินเก็บ เป็นคนที่เสถียรแล้วในเรื่องของการเงินการงาน พร้อมที่จะสามารถมีครอบครัวมีคนรัก คุณสามารถที่จะดูแลครอบครัวของคุณได้ หากคุณมีคนรัก เรามาดู energy พลังงาน ของใครคนนั้น ใครที่รู้ตัวแล้วว่าขาดคุณไม่ได้ เขาเป็นใครคะ ลักษณะ intuition ของเขาเป็นแบบไหน Two of Cups The Hermit Knight of Swords ได้ไพ่ใบเดียวกับคุณนะคะ Chariot The Chariot Wheel of Fortune Page of Swords Queen of Wands The Moon Nine of Swords เก้าดาบ Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า ใต้ไพ่เป็น The Emperor พลังงานตัวตนของเขา ค่อนข้างที่จะมีลักษณะของชาวธาตุดินราศีกัน ลัคนากัน คนที่เกิดเดือนสิงหา คนที่เกิดเดือนกันยายน ราศีกัน ลัคนากัน ซึ่งคุณเองคุณเกิดเดือนสิงหาคม หรือมี energy ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินราศีมังกรพฤษภกัน ชาวธาตุลมราศีมิถุนตุลกุม ชาวธาตุน้ำราศีพิจิก ค่อนข้างจะโดดเด่น ราศีพิจิก ลัคนาพิจิก คนที่เกิดเดือนพฤศจิกายน ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หรือเขาอาจจะมีดาวศุกร์ดาวจันทร์เป็นราศีพิจิก หรือมีความใกล้เคียงกับชาวธาตุน้ำราศีพิจิก คนคนนี้ เขาเคยหยิบยื่นความรักให้กับคุณ เขาเคยอยากให้คุณเป็นครอบครัวของเขา เขาเองก็เป็นคนที่พูดตรง และมองว่าพลังงานของเขาเองก็ตั้งดาบให้คุณ มีคำพูดที่เชื่อเฉือน มีคำพูดที่กระทบจิตใจกับคุณ บางท่านบางคนอาจจะเคยมีปากเสียง เคยรู้สึกไม่ถูกใจในคำพูดของกันและกัน ทำให้คุณและเขาต่างคนต่างไม่ยอมลดราวาศอกให้กัน อาจจะมีคำพูดที่คุณและเขามีการสาดคำพูดใส่กันหรือใช้อารมณ์ในเรื่องของคำพูดความคิดการตัดสินใจ เขาเองก็เป็นคนที่มีสภาวะความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว มี energy คล้ายๆกันกับคุณ ซึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงาน มีลูกน้องภายใต้บังคับบัญชา อาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมาย ตำรวจทหาร หรือมีความรู้ทางเรื่องกฎหมาย บางคนเขาอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัว อาจจะมีลูกน้องมีบริวารในครอบครัวให้เขาต้องดูแล ซึ่งมองว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ทำงานหนักมาโดยตลอด อันเห็นพลังงานของเขาณขณะนี้เขาเก็บตัวเงียบ ไม่อยากพูดคุย ไม่อยากพบปะอะไรกับใคร แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะมีคำพูดที่รุนแรงหรือมีอารมณ์ที่รู้สึกมีโทสะหงุดหงิด Energy เขายังไม่เปิดรับใคร สิ่งที่อันมองเห็นจาก Energy ของเขาคนนี้ก็คือ เขามีการร้องไห้ มีการเจ็บปวดเสียใจ เขารู้สึกเป็นทุกข์ เจ็บปวด รู้สึก ยามนอนหรือยามตื่นก็ยังมีความเสียใจ บางคนในขณะที่เขาหลับไหล เขาอาจจะฝันร้าย อาจจะฝันถึงคุณ ฝันถึงเหตุการณ์เก่าๆที่มันกระทบกระทั่งจิตใจเขา ที่มันทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด เขาอาจจะมีปมมีบาดแผลบางอย่าง ที่ไม่อาจจะบอกใครให้รู้ ซึ่งจากการที่เขาต้องเป็นผู้นำ นำทีมในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือเป็นผู้นำครอบครัว หรือเป็นผู้นำทางด้านกิจการหน้าที่การงานบางอย่าง ที่เขาต้องรับผิดชอบ โดยที่เขาไม่อาจจะละทิ้งสิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบได้ ชีวิตของเขามีการต่อสู้ตลอดเวลา เขามักจะต้องเป็นคนที่ลงมือลงแรงทำงานและมีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ทั้งกายทั้งใจ หลายๆ ครั้งคนคนนี้รู้สึกทุกข์กังวล เศร้าใจแล้วก็หาทางออกไม่เจอ แต่เขาไม่พูดให้ใครได้รู้ แล้วก็แสดงออกไปทางด้านของภายนอกให้คนอื่นที่มองเข้ามาเห็นว่าเขาเข้มแข็ง เขาไม่ได้เป็นอะไร แต่แท้ที่จริงแล้วยามที่เขาหลับไหล ยามกลางคืนเขามักจะฝันร้าย บางท่านก็บางคนก็อาจจะฝันร้ายถึงขนาดร้องไห้เสียงดัง ดูเขาเจ็บปวด จากความรู้สึกทั้งหลาย ซึ่งมองว่าเขาน่าจะมีภาระความรับผิดชอบเยอะ แล้วก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ไม่อาจจะทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขามันซักเซสได้ ซึ่งมองว่าพลังงานตัวตนของเขากำลังจะเปลี่ยนไป จากคนที่เป็นแค่ Chariot เป็นแค่ The Chariot เขากำลังจะกลายเป็น The Emperor เขากำลังจะเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งขึ้น อาจเป็นเพราะว่าเขาจำเป็นจะต้องเข้มแข็งขึ้น เพื่อที่จะปกป้องผู้คนรอบข้างที่เขารักที่เขาห่วงใย หรือปกป้องหน้าที่การงานของเขา หรือเขาอาจจะมีการเลื่อนระดับ เลื่อนหน้าที่การงานของเขา ให้มัน เอ่อ อยู่ในระดับที่มันสูงขึ้นพัฒนามากขึ้น หรือเขาอาจจะคิดได้ตกตะกอนในเรื่องของความคิด ให้เขามีความคงแก่เรียนขึ้น ให้เขามีวุฒิภาวะทางด้านของอารมณ์มากขึ้น เขาอาจจะนิ่งเงียบมากขึ้น บุคลิกลักษณะต่างๆอาจจะเปลี่ยนไป กลายเป็นคนที่เงียบขรึม กลายเป็นคนที่มี safe zone ของตัวเองมากขึ้น แล้วก็อยู่ในที่ของตัวเอง คุณจะสังเกตได้ว่าเขามีความแตกต่างไปจากเดิม มีการพัฒนา skill หรือมีการเพิ่มระดับ skill ที่มันดูเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น ซึ่งอันมองเห็นว่าเขาเองก็ยังมีความรักให้คุณ ถ้าในอดีตเขาเคยรักคุณแค่ไหน เคยให้คุณเป็นที่หนึ่งในใจของเขา ณ ตอนนี้ปัจจุบันนี้เขาก็ยังมองคุณเป็นคู่ของเขา เขาก็ยังอยากจะยกหัวใจ ยกความรักที่เขามีทั้งหมดให้กับคุณเพียงผู้เดียว คุณก็ยังเป็นคนเดียวที่อยู่ในใจเขามาเสมอ แต่อันมองว่าหลายๆสิ่งที่อยู่แวดล้อมตัวเขากำลังบีบดันและกดดันให้เขาต้องเข้มแข็งขึ้น ให้เขาต้องเก็บความรู้สึกมากยิ่งขึ้น แล้วก็พัฒนาตัวตนมากยิ่งขึ้น ด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบบางอย่าง ที่เขาจำต้องทำ แม้ว่ามันจะขัดกับความรู้สึกของตัวเอง ทั้งที่เขาก็เป็นคนที่ชอบในเรื่องของการ friendly อีกด้านหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบหัวเราะ ชอบเล่น ชอบอำ ชอบแกล้งคนอื่น แต่ณตอนนี้เขาน่าจะลดบทบาทในเรื่องของการเป็นคนที่ friendly แล้วจริงจังกับชีวิตมากขึ้น ซึ่งไพ่ไม่ได้บอกว่าตอนนี้เขาอยู่ในชีวิตของคุณหรือไม่ แต่ ไพ่และจักรวาลส่งสัญญาณมาว่า เขาเอง มีคุณอยู่ในหัวใจตลอด เวลา ไม่ว่าจะในอดีตหรือปัจจุบัน เขาไม่อาจจะ ขาดคุณ ไปจากชีวิตของเขาได้ ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในชีวิตของเขา ถ้าเขาไม่ได้อยู่ในชีวิตของคุณณตอนนี้ คุณก็ยังอยู่ในหัวใจของเขาอยู่ดี ยังเป็น number one ยังเป็นอันดับหนึ่ง ยังครองใจเขาอยู่ดี เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเหตุการณ์สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขา ความรักระหว่างคุณกับเขามันจะเป็นยังไง สถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขา คนที่รู้ตัวแล้วว่าขาดคุณไม่ได้นะตอนนี้ และอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น มันจะเป็นไปในทิศทางแบบไหน Four of Cups Seven of Swords King of Swords พลังงานใบเดิมนะ King of Swords เป็นพลังงานของคุณ Ten of Cups สิบถ้วย The Magician พลังงานของคุณนะ Queen of Pentacles Strength พลังงานของคุณนะ Two of Cups พลังงานของเขากับคุณ ไพ่ใบเดิมนะคะ Two of Cups Seven of Cups เจ็ดถ้วย Queen of Swords ไพ่เขานะคะ Queen of Swords ใต้ไพ่เป็น Knight of Pentacles หลายๆใบ ที่ไพ่ออกมาก็เป็นพลังงานคุณกับเขา เป็นไพ่ใบเดิมๆ บอกถึง energy พลังงานระหว่างคุณกับเขา ถ้าถามถึงใน อนาคตที่จะเกิดขึ้น อันใกล้นี้ พลังงานของคุณจะมีคนเข้ามา หยิบยื่นความรักให้คุณ อาจจะมีคนเข้ามาแล้วอยากเป็นครอบครัวกับคุณ อันมองว่าคุณ จะ เดินออกมาจากเหตุการณ์สถานการณ์เก่าๆ ถ้าในอดีต คุณและเขา เดินห่างออกมาจากกัน สภาวะ ที่คุณเดินห่างออกมาจากเขา แล้วก็ตั้งดาบให้เขา คุณก็จะยังคงตั้งดาบให้เขาอยู่ คุณก็จะยัง อยู่ห่างไกลกับเขาอยู่ อาจจะอยู่คนละจังหวัด คนละประเทศ คนละภูมิภาค ในขณะนี้และอนาคต คุณก็เป็นคนเก่งเช่นเดิม เป็นคนที่รอบรู้เช่นเดิม คุณก็ยังมีหัวใจดวงเดิม ที่อยากจะเป็นครอบครัวกับเขา คุณก็ยังมีความรักให้กับเขา ยังเฝ้ามองเฝ้าดู เฝ้าเก็บหัวใจไว้ให้เขาเช่นเดิม คุณก็ยังมีความรักให้กับเขาเช่นเดิม ไม่เปลี่ยน เคยอยู่ เคยรู้สึกอย่างไร เคยอยู่ที่ตรงไหน คุณก็ยังรู้สึกกับเขาเช่นเดิม ยังวางเขาไว้ตรงที่เดิม เขาก็ยังเป็นคนรักของคุณเช่นเดิม ส่วนเขา เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เดินจากคุณไปหรือจากคุณไปจากความสัมพันธ์ หรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่จากเขาไป ในครั้งนี้ ก็ยังมองเห็นว่าพลังงานของเขาก็ยังตั้งดาบให้คุณเช่นเดิม เขาก็ยังอยู่ในที่ของเขาเช่นเดิม คุณกับเขามีความคล้ายคลึงกัน คุณยังคงตั้งดาบใส่เขา มีอีโก้ใส่เขา เขาก็ยังคงตั้งดาบและมีอีโก้ใส่คุณ ในเรื่องของการแสดงออก คุณและเขาก็ยังตั้งดาบใส่กัน เขาเองก็เป็นคนเก่ง มีเซนส์ สามารถมองคนได้ทะลุปรุโปร่ง คุณอาจจะเป็นคู่รักที่เกิดมาด้วยกันหลายภพหลายชาติ ซึ่งมองว่าเป็นพลังงานของคู่โซเมต แล้วในชาตินี้ คุณก็ได้กลับมาเจอกันใหม่ แต่มันยังมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาลงเอยด้วยกันณตอนนี้ไม่ได้ ซึ่งน่าจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาเองก็ยังเก็บหัวใจไว้ให้คุณ ยังรอคอยคุณยังเฝ้ามอง เฝ้าสืบ เฝ้าส่อง เฝ้ามองหาคุณในทุกๆที่ อยากจะมีคุณไว้ในชีวิต อยากจะเป็นคู่ของคุณ อยากจะเอาหัวใจที่เขามีอยู่ มามอบให้คุณ อยากจะได้อยู่เคียงคู่กับคุณไปเช่นกัน คุณทั้งคู่ต่างรู้สึกรักกัน อยาก อ่า อยากจะอยู่ด้วยกัน ใช้ชีวิตด้วยกัน เหมือนคนปกติโดยทั่วไป แต่คุณทั้งคู่ก็ทำได้เพียงแค่คิด เพราะณขณะนี้คุณทั้งคู่น่าจะยังไม่ ไม่มีความพร้อม อาจจะในเรื่องของหน้าที่การงานหรือการประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณทั้งคู่ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางที่มีความห่างไกลกันจนคุณไม่ได้พบไม่ได้เจอกัน เรื่องของหน้าที่การงานที่มันดึงคุณทั้งคู่ให้ออกจากกัน นี่อาจจะเป็นบททดสอบเรื่องราวความรักระหว่างคุณและเขา ซึ่งอันมองว่าตอนนี้คุณยังบางคู่บางคนคุณยังตั้งดาบยังตั้งการ์ดใส่กันอยู่ คุณอาจจะยังทะเลาะกันอยู่ หรืออาจจะมีคำพูดการเจรจาที่ไม่ลงรอยกัน ทั้งที่ในใจคุณมีความรักให้กัน จริงๆแล้วลึกๆคุณทั้งคู่ไม่อาจจะลืมเลือนกันไปได้ แล้วก็มีกันและกันเป็นที่หนึ่งในใจเสมอ อยากจะเป็นครอบครัวกัน คุณมีความผูกพันทางเรื่องของจิตวิญญาณกันมาก แต่ในเรื่องของทางกายภาพ คุณกลับตั้งดาบใส่กัน เขาเองรู้ตัวแล้วว่าขาดคุณไม่ได้ คุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา เป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณเขาที่ผูกพันเนิ่นนานกับคุณ คุณเองก็เช่นเดียวกันรู้สึกผูกพันทางจิตวิญญาณกับเขาแบบประหลาด อย่างที่คุณก็ไม่เข้าใจตัวเอง คุณทั้งคู่อาจจะเป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัส สามารถรู้เหตุการณ์บางอย่างล่วงหน้า หรือสามารถมองการไกล มองสิ่งที่จะเกิดขึ้นในระยะไกลในอนาคตได้อย่างดี คุณสองคนไม่อาจจะตัดกันได้ในเรื่องของจิตวิญญาณ spiritual แต่ในเรื่องของการปฏิบัติ การเป็นอยู่ ที่แสดงออกทางภายนอกก็คือคุณไม่ได้พูด ไม่ได้พูดคุยกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้อยู่ใกล้กัน ถ้าถามอันว่าแนวโน้มคุณทั้งคู่จะมีโอกาสได้กลับมาอยู่ด้วยกันไหม อันมองว่าตอนเนี้ยมันก็ maybe นะ ห้าสิบห้าสิบ คุณอาจจะได้กลับมา reunion กัน หรือคุณอาจจะไม่ได้กลับมา reunion กันก็ได้ แต่ในเรื่องของจิตวิญญาณ แน่นอนคุณไม่อาจจะตัดกันและกันออกไป จากความคิดจากความทรงจำ เพราะคุณคือคู่ soulmate ที่มาจากอดีต คุณอาจจะมาเพื่อแก้ไขบางอย่าง หรือแก้กรรมบางอย่างที่คุณทั้งคู่จะต้องมาชดใช้กัน หรือคุณอาจจะมาร่วมสร้างบุญกุศลกันในชาติภพนี้ก็ได้ แต่มองว่าในเวลาเนี้ย มันอาจจะยังไม่ settle down มันอาจจะกลับมา reunion กันไม่ได้ มันยังหาจุดที่มันลงตัวกันไม่ได้ ซึ่งแน่นอนมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นอันจึงต้องบอกว่ามันเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเป็นไปได้ในการกลับมาใช้ชีวิตด้วยกัน ก็คือ ห้าสิบห้าสิบ ประมาณนี้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขสงบร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ